ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ pokemongo นะครับ ยามเย็น จะค่ำแล้วครับผม <laughs> 18:44 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับว่า quest ที่เหลืออยู่นี่ผ่านหมดแล้วนะครับ ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับผมก็รับไปก่อนนะ โอ้โห ได้เจ้า เมลิฟครับผมก็เอา candy ไปแล้วกันนะครับผม ขอไปด้วยวันนี้มาช้านะครับ ปกติจะมาแต่เช้าเลยเมื่อเช้าติดภารกิจยุ่งเหยิงครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ วันนี้เลยมารอบเย็นครับ รอบจะค่ำอยู่แล้วครับผม โอ้เดี๋ยวก่อนครับเผื่อเป็น IV 100ครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับไปเลยครับ ขออนุญาตลบเลยนะครับผม อีก2 quest มีตัวอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับโรเซเรียนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ จับไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าสุด quest สุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่พิเศษหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ ยังไม่ได้รับข่าวสารข้อมูลใดๆเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับตัวนี้ลบไปเลยครับ ไม่ต้องดูครับ เพราะว่ามีร้อยหลายตัวแล้วนะโรเซเรียนะครับผม โมเมนครับ โมเมนครับ ขอเก็บ candy อีกหน่อยละกันนะครับ เพราะว่ามีตัวที่ยังไม่ได้อีโวด้วยนะเอาละครับ หาเรื่อง ทำคลิปวิดีโอก่อนนะครับวันนี้ เมื่อวานนี้มีการเปิดตัวโปเกมอนยูไนมาแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านที่ชอบโปเกมอนนะครับ ในแนว MOBA นะครับ โปเกมอนในแนว MOBA นะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ช่วงเปิดเซิร์ฟแรกๆ นี่ก็มีของแจกเพียบเลยนะ ก็น่าจะ สนุกสนานกันแล้วก็น่ารักพอสมควรเลยนะครับ ส่วนตัวก็เดี๋ยวไปโหลดนะครับ มาลองเล่นดูนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะอยากชมหรือเปล่านะในคลิปวิดีโอ <laughs> ก็ถ้าอยากชมก็แจ้งให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับ จะเอามาลงให้นะครับผม เป็นเอาบัตเตอร์ฟรีครับ โอเคครับบัตเตอร์ฟรีก็จับไปก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้โหลดนะครับ ตอนนี้เครื่อง memory เต็มอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้โหลดโปเกมอนยูไนมานะครับ 2 วันแล้วนะนะครับเขามีภารกิจให้ทำ เพื่อรับตัว rare ๆด้วยนะครับ ก็ใครอยากเล่นโปเกมอนยูไนนะครับ เกมโปเกมอนในแนว MOBA นะครับ ก็ไป จากการโหลดมาเล่นได้เลยนะครับผม วิธีการเล่นก็เล่นๆไปเดี๋ยวก็คงรู้เองนะครับ เหมือนผมเล่น ROV ก็เล่นไปเรื่อยๆก็พอรู้ครับ ถึงจะรู้ขนาดไหนสุดท้ายก็โดนด่ายับเหมือนเดิมครับ <laughs> เป็นสายบวกแบบเมามันไปหน่อยนะครับผมก็สำหรับเกมโปเกมอนยูไนนี่ก็ บวกกันเป็นบ้าเลือดไม่ได้นะครับ บวกกันเยอะแยะนี่พวกด่ายับเลยครับผมก็ใช้เทคนิคการ ฟาร์มแล้วก็การเก็บคะแนนเอานะครับ เวลาเล่นก็แค่10 นาทีเองนะ ไม่ยืดไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็พอ สนุกสนานได้นะครับ ว่าแล้วก็เรามาหาตัว EVO กันดีกว่าครับ ตัวที่ น่า EVO ณเวลานี้นะครับ ขออนุญาตหาเจ้าปูหินก่อนนะครับ ไหนๆก็พูดเรื่องโปเกมอนยูไนท์มาแล้วนะครับ เอาละครับผมขออนุญาตหาเจ้าปูหินนะครับ มีใช้นี่หรือเปล่า ส่วนตัวไม่น่าจะมีนะ โอ้นี่ครับผม อิชิซึไมนะครับ อิชิซึไมนะครับ ที่ trade มาแล้วด้วยนะครับ มี lucky ถึง2ตัวเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่ CP สูงๆเนี่ย โอ้โหเอาไปลง PVP ได้ไหมเนี่ย นะครับ ตัวสูงๆเนี่ย ไม่ค่อยจะมี IV สวยๆเท่าไหร่เลยครับผม 859 ครับ 859 พอจะดูดีหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีก็คงต้องเอาเจ้าพวก lucky นี่แหละครับ มา EVO ดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลอง EVO กันเลยครับ ว่าเจ้าปูหินเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น โอ้โห ปูภูเขานะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตใช้ ตัว 822 ที่เป็น lucky โปเกมอนนะครับ ในการ EVO เลยนะครับ วิวัฒนาการเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ว้าว ตัวนี้จะได้ CP สูงถึง 1,725 เลยครับผม จัดไปครับ อีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กครับ อิชิซึไมนะครับ EVO เป็นเจ้าอะไรเอ่ย ผมยังไม่รู้ชื่อด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แวบโอ้โห ปูภูผาครับ อิวาพาเลต <laughs> อิวาพาเลสเหรอครับ โอ้อิวาพาเลสนะครับ โอ้ชื่อนี่ ค่อนข้างจะออก accent นิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะว่ากันว่าโหดในโปเกมอนยูไนท์เลยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปสรรหากันมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ มันมีอีกหนึ่งตัวครับที่น่าจับตามองครับ เป็นตัวที่น่าลุ้นเอาไปเล่น PVP ครับ 1048 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันจะถึง 2,500 หรือเปล่าโอ้ยอาจจะมีคนปั้นครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2,239 นะ อ้าวนะครับ เดี๋ยว EVO เลยแล้วกันครับ เนื่องจากว่าค่า HP เนี่ยเต็มนะครับ แล้วก็ ค่า Defense นี่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีผลกับการเล่น PVP หรือเปล่า แล้วมีใครปั้นไหมนะครับ ตัวนี้นะ โอ้อีวาพาเลสนะครับผม อีวาพาเลสนั่นแหละ โอ้โห นี่ครับ เกือบเต็มเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองแกล้งๆอัพดูก่อนดีกว่าครับ โอ้ถ้าเต็มเลยเนี่ยนะครับ 2,700 ครับ ถ้าไม่ถึง 2,700 ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ที่ 2,488 ครับ แต่ก็เสียอีก 52 XL Candy เลยนะครับ ถ้าสุดที่ ไม่เสีย XL แล้วครับ ก็เราเสียไป 100 นะครับ 18 นะครับ โอ้ 118 118 นะ candy ธรรมดานะครับ ซึ่งของผมก็ยังไม่น่าจะพอครับ โอ้ พอครับ แต่ว่า XL ก็ไม่พออยู่ดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะมีใครใช้เล่น PVP หรือเปล่านะครับ ก็ ไปลองดูแล้วกันนะ <laughs> เราสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้อิวาพาเลซมาไว้ยืนยิ้มนะครับ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ว่า PVP ก่อนนะครับ จะได้ไม่เผลอลบนะ เผื่อไม่ใช้ใน PVP ได้นะครับผม แป๊บ อ้าว ชื่อยาวไปอีกครับ อ้าว P เฉยๆได้ไหม นะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ดูลองสังเกตเอาแล้วกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ โอ้โห มาเปิด quest ให้ดูนะครับ แล้วก็ Evo เพิ่มอีก1ตัวนะครับ ก็ยังไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้แล้วนะครับ ถ่ายภาพคอเรียหรือเอโนเคโคเอเนโคที่พบในธรรมชาติครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ครับ ก็ ทำยังไงล่ะครับ ไม่เห็นจะยากเลยครับ เราก็จัดการต่อเลยแล้วกันนะอ่ะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ทำ quest ต่อเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ Evo นะ เอาละครับ ฟ้าบมาแล้วครับผม อีกหนึ่งตัวมาครับมาลืมไปครับว่ามันถ่ายรูปได้นะครับ เจ้าทิมเมียนอ้าวมันไม่ได้ให้ถ่ายทิมเมียนนี่ครับ <laughs> มันไม่ได้ให้เราถ่ายทิมเมียนนะ โอ้เดี๋ยวออกก่อนครับ มันให้ถ่ายตัวอื่นนะครับผมโอ้โหผมก็มั่วไปเรื่อยเลยครับ โอเคครับเป็น เคอเรียนะครับโอ้แล้วก็เอเนโคนะครับที่พบในธรรมชาตินะครับ battle กับผู้ท้าชิงสายแฟชั่นอีก3คนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหากันแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เจ้าปูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้วครับ อิชิซึไมนะครับผม นะครับอีวาพาเลสนั่นเองนะครับผมก็ดูดีมีสกุลเลยครับตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์ของผมนะครับเผื่อไว้ใช้งานอะไรไม่รู้นะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม